หน้ากากที่แต่งแต้มด้วยสีสันและรอยยิ้ม ที่แฝงไปด้วยความเชื่อ นั้นมีรูพญานาคเป็นทางเข้าออกของพญานาคที่มาสักการะพระเจ้าใหญ่ ถึงวัดโพนชัยแล้วค่ะ ก็ถ้าเราออกจากพระธาตุศรีสองรักนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเนาะก็จะมาถึงวัดโพนชัยค่ะ วัดโพนชัยเป็นวัดเก่าแก่ อยู่คู่ด่านซ้ายตั้งแต่แรกตั้งชุมชนมา ประวัติพระธาตุศรีสองรักนะคะ ได้บอกไว้พอหลังจากพระธาตุศรีสองรักสร้างเสร็จก็ได้สร้างวัดโพนชัยขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน และที่แห่งนี้ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของผีตาโขน หน้ากากที่แต่งแต้มด้วยสีสันและรอยยิ้ม ที่แฝงไปด้วยความเชื่อ เรื่องเล่าแห่งจิตวิญญาณ จากประเพณีที่สืบทอดต่อกันมากว่าหลายร้อยปี งานบุญหลวงหรืองานพเวท การละเล่นผีตาโขน ต้องมาที่อำเภอด่านซ้ายเท่านั้นค่ะ ผีตาโขน หรือผีตามคน เมื่อครั้งพระเวสสันดรกับพระนางมัทรี ท่านได้เดินทางจากป่ากลับสู่บ้านเมืองของท่าน ท่านเป็นผู้มีบารมี บรรดาผีป่า ผีสางนางไม้ ก็ได้อาลัยรัก และได้แฝงตัวมากับประชาชน มากับผู้คนเพื่อมาส่งพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีกลับสู่เมือง ใครมาอำเภอด่านซ้าย อย่าลืมนะคะ วัดโพนชัยค่ะ พิพิธภัณฑ์ผีตาโขน เป็นแหล่งให้ความรู้ในประเพณีที่สืบทอดต่อๆกันมา ที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนเท่านั้น ยังมีสิ่งลี้ลับอีกหนึ่งอย่างค่ะ บริเวณด้านหลังพระประธาน พระเจ้าใหญ่ เชื่อกันว่าด้านนั้นมีรูพญานาคเป็นทางเข้าออกของพญานาคที่มาสักการะ พระเจ้าใหญ่ ทุกวันพระ จะมีรอยคาบโคลน คาบดิน อยู่ตามกำแพงด้านหลังของพระประธานองค์ใหญ่ จึงทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าตรงเนี้ยจะต้องมีพญานาคเพื่อมาปกปักรักษาและมากราบสักการะพระเจ้าใหญ่ ทุก วันพระ สมัยก่อนมีชาวบ้านได้นำมะนาว ลงไปหย่อนในรูนั้น แล้วมะนาวก็ได้ออกไปทางท่าวังเวิง หรือวังน้ำหมัน
ที่เนี่ยถ้าสายมูเตลูหรือสายไหว้พระทำบุญอะต่ายแนะนำให้มานะเพราะที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่สงบและร่มเย็นมากน่ามากราบสักการะเนอะด้วยความที่องค์พระท่านอะ สี่ร้อยกว่าปีอะค่ะแล้วก็ยังสมบูรณ์สวยเราก็มาขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเดินทางไปไหนไปไหนนะคะอย่าลืมนะคะใครแวะมาจังหวัดเลยด่านซ้ายแวะมาที่นี่ด้วยนะพอไปพระธาตุศรีสองรักเสร็จก็แวะมากราบสักการะที่นี่ด้วยนะคะ
ไหว้พระทำบุญแล้วขอพรดีๆแล้วจากวัดโพนชัยก็เดินออกจากประตูวัดนะคะ แล้วก็เดินมาทางด้านซ้ายมือหน่อย ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะโฮมสเตย์คุณนาย เอ๊ะ ต่ายไม่ได้มาพักนะ แต่ต่ายมาทานข้าวที่นี่ค่ะ เพราะที่เนี่ยเขาการันตีว่าไม่ใส่ผงชูรส เมนูอาหารของที่ร้านค่ะ อาหารจานเดียวนะคะ ราคาไม่แพงนะ
หมูกระเทียมผัดแห้งมาก แล้วประเด็นรสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยด้วย ไม่ใส่ผงชูรส
ร้านนี้ไม่มีผงชูรสเลย
ทานแล้วสบายใจค่ะ เพราะหัวมันบานเหลือเกิน กะเพราไก่ ใช่ไหม ใช่กะเพราไก่ ส้มตำ ปลาร้าไม่นิยมปู กลิ่นดี
ราคาหนึ่งอิ่มสำหรับสองคนค่ะ
อร่อยหนึ่งอิ่มกับครัวคุณนายแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ เผ็ดมากด้วย รสชาติดีค่ะ ถ้าใครอ่ะมาไหว้พระเนาะที่วัดโพนชัยที่ที่วัดโพนชัยแล้วเนี่ยก็แวะมาทานตรงนี้ได้เลย ก็จอดรถที่วัดแหละ แล้วก็เดินมาหน่อยหนึ่งก็ถึงเลยนะคะ แวะมาได้ เดี๋ยวเราจะไปวัดเนรมิตวิปัสสนากันต่ออันเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแผนที่วางไว้เลย แต่อยากจะไป เพราะว่าพอ search ดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโบสถ์สวย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ถึงแล้ว
วัดเดลมิตรวิปัสสนาค่ะ ทางเข้าก็อลังการแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอ้ย นี่คือเราขับขึ้นเขาปะคะ สวยสวย